หลังจากพรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับก็มีตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะครับที่ว่างลงและตำแหน่งนี้ครับก็บอกว่าเป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทยนะครับส่วนจะเลื่อนนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานขึ้นมาเป็นรองประธานคนที่หนึ่งหรือไม่นายพิเชษฐ์บอกว่าไม่ขอเลื่อนครับ นายวิสุทธิ์ ไชยณรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยว่าโควต้าตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเป็นของพรรคภูมิใจไทยครับแต่ว่าขณะนี้พรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้แจ้งชื่อมานะครับว่าจะให้ใครดำรงตำแหน่งส่วนพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้มีใครส่งไปชิงตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสลับตำแหน่งของนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองเพราะว่าไม่ขอสลับและไม่ขอลาออกจากตำแหน่งด้วยครับแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องรอหารือวิปรัฐบาลในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้กันอีกครั้งมั่นใจว่าไม่มีปัญหาในการทำงานร่วมกันเพราะว่าการเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งหรือคนที่สองก็ไม่ต่างกันเท่าเทียมกันนะครับการทำงานใกล้เคียงกันแต่งานก็อยู่ในความดูแลขึ้นอยู่กับประธานสภาที่จะมอบให้ใครดูแลงานด้านไหนไม่มีการก้าวก่ายกันอยู่แล้วเชื่อมั่นว่าจะทำงานร่วมกันด้วยความราบรื่นครับ